คุณผู้ชม วันนี้มีดารามาเยี่ยมที่โชว์รูมนิสสัน Ch.Erawan กาญจนบุรีนะครับผมอยากรู้ว่าใครมา มาดูมาดู เป็นไงครับท่านผู้ชมเนี่ยครับดาราของเรานะครับ คุณณเดชน์นะครับผมเป็นไงบ้างครับ หน้าตาใกล้เคียงกันไหมครับผมหน้าตาใกล้เคียงกันไหมครับผม เอาละเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมนะครับกับนิสสัน นาวาร่านะครับตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อวันเสาร์นะครับกับเจ้าตัว Black Edition ว่ามีอะไรพิเศษนะครับเดี๋ยวเรามาชมกัน ด้านหน้าเลยครับผมกับเจ้าตัวนิสสันนาวาร่าครับ Black Edition นะครับ กระจังหน้าสีโทนนะครับดำนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ลายใหม่นะครับสวยงามนะครับผมตัวนี้ถูกออกแบบมาใหม่นะครับ แล้วก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับกล้องหน้านะครับมาพร้อมกับตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผม คิ้วสีดำดุไหมครับ และก็ยังมีไฟหน้าแบบคอส แอล อี ดี นะครับผมยังคงเอกลักษณ์ของความสวยงามนะครับ มาชมด้านข้างกัน เป็นไงคุณผู้ชมเนี่ย ล้อแม็กลายใหม่นะครับขนาดสิบแปดนิ้วนะครับผม สวยงามนะฮะดูสิฮะโอ้โห สองห้าห้าทับหกศูนย์นะครับขอบสิบแปด มาพร้อมกับซุ้มล้อนะฮะ เป็นไง ดุดันใช้ย่อยนะครับผมนี่กล้องรอบคันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะตัวนี้มาจากรุ่น E นะครับผม Caliber E นะครับสติกเกอร์ดูนะครับ ลายใหม่นะครับ สำหรับเจ้าตัว Black Edition พร้อมนี่เลย Black Edition สุดยอดนะครับ ออกแบบมาใหม่นะครับซุ้มล้อสวยงามล้อแม็กขอบสิบแปด คุณลูกค้าครับดูข้างบน shark fin จากโรงงานเลยนะฮะ เป็นไงว้าของแท้รับสัญญาณได้หมดนะครับทั้ง วิทยุนะครับเดี๋ยวมาชมด้านหลังนี่ตัวนี้ คุณผู้หญิงชอบมากนะครับ โอ้ย นิ้วเดียวยังได้เลย ฝากับท้ายมาพร้อมกับตัวผ่อนแรงนะครับทำให้การเปิดปิดง่ายแล้วก็สะดวกและมีตัวล็อกด้วยนะครับสติ๊กเกอร์ สวย แล้วไฟท้ายนะครับผม มี แอล อี ดี แบบลายไกด์ให้นะครับสวยงาม เราไปดูข้างในกัน เป็นไงคุณลูกค้าโทน เราคุมโทนให้เป็นสีดำนะครับพวงมาลัย มีตัวควบคุมเครื่องเสียงนะครับ เป็นแบบ multifunction นะครับ มี cruise control นะครับผม รับสายต่อได้ทุกอย่างนะครับ หน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผม ส่วนจอกลางนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ นี่ ซี วี ที เจ็ด Speed มาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบแบบคู่นะฮะ ได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับผม สวย คุณลูกค้าที่ไปกับครอบครัวนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ ด้านหลังมีแอร์นะฮะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับผมไม่ต้องไปชาร์จยุ่งกับด้านหน้าเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับคุณลูกค้าที่ได้ชมกับตัวชุดแต่งใหม่จาก Black Edition นะครับผมที่ทางนิสสันนะครับเพิ่งทำการเปิดตัวนะครับผมตัวนี้ก็จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้แล้วก็ตัวรุ่น Cab นะครับมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะฮะสำหรับทางคุณลูกค้าที่สนใจครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก ห้า ห้า หก เก้า สี่ แจ็คนิสสันนะครับผม และมีโปรโมชั่นสำหรับ King Cab นะครับตัว Cab Black Edition นะครับออกรถ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทกับเจ้าตัว Black Edition รุ่น Cab นะครับเกียร์ธรรมดาขอย้ำนะครับถ้าทางคุณลูกค้าอยากรับรถนะครับจ่ายเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท หรือจะรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับผมถ้าไงก็ขอเรียนเชิญที่นิสสัน Ch.Erawanนะครับวันนี้ก็ขอลากับเจ้าตัวนิสสัน Black Edition นะครับสวัสดีมากครับ ดาราก็มาหนุนดาราก็มา